สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมีข่าวเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างนั้น ไปรับชมกันเลยครับ วันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปวิดีโอของเรา ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลต่างๆแหล่งรูปภาพต่างๆและขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของเรากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปวันนี้ สวัสดีครับ